สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการ เปิดน้ำมันใส่แกลลอน ยี่สิบ ลิตรนะครับ โดยที่เราไม่ใช้กรวยนะครับ ก็จะเป็นฝาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถ้าไม่เคยทำเกี่ยวกับงานประเภทนี้ก็จะเปิด ไม่ได้นะครับนี่ครับวิธีการนะครับก็จะทำการค่อยๆหมุนออกมานะครับ ครับหมุนให้หมดเกลียวนะครับ จากนั้นค่อยๆเปิดออกมาครับ โดยเราใช้ฝานะครับ ถ้าเราเปิดออกแล้วเราไม่ดึงออกนะครับ ฝาเราเอาไว้ control นะครับ control เพื่อให้น้ำมันนะครับได้ไหล น้อยไหลมากนะครับ อยู่ที่ฝาน้ำมันเรา control นะครับ นี่ครับก็เปิดใส่ แกลลอนยี่สิบลิตรนะครับ โดยไม่ใช้กรวยนะครับ ครับก็จะมี หกนิดหน่อยนะครับ ครับก็เป็นวิธีการเปิดฝาน้ำมันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ สวัสดีครับ